ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอกครับทุกคน อย่าลืมฝากกดติดตามให้ถึงยี่สิบ subscriber บีบี ฝากติดตามให้ถึงยี่สิบ subscriber ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจจากคลิปต่อไป เพื่อให้ช่องเราจะดันมากยิ่งขึ้นจะมีคอนเทนต์มากยิ่งขึ้นจะทำให้มัน สนุกมากขึ้นทำให้เป็นแบบ เหมือนเปลี่ยนชีวิตอ่ะเออนั่นแหละอ่ะมา ทุกคนฝากติดตามด้วยครับให้ถึงยี่สิบ subscriber แค่นี้แหละบายฝากติดตามด้วยให้ถึงยี่สิบ subscriber ด้วยครับบาย
อี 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 อี
ทุกคนครับโอ้ยมืดจังวะ โอเคครับสวัสดีครับทุกคนโอ้ยปิดตอนโอ้ย เราหันทำไม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะบอกท่านผู้ชมว่า ตอนนี้เนี่ยพรุ่งนี้อาจจะไปวันตรุษจีนแล้วทุกคนตบมือเร็ว โอเค ถ้าตบมือเสร็จแล้วฝากติดตามพวกเราด้วยเพื่อติดตามวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม ปีสองห้าหกห้าปีสองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะเป็นวันตรุษจีนนะครับทุกคนวิปี ฝากติดตาม วันตรุษจีนวันที่สามสิบเอ็ดตุลเอ้ยสามสิบเอ็ดมกราคม ปีสองห้าหกห้า แค่นี้เจอกันวันตรุษจีนบายอาจจะมืดหน่อย ว้า เนี่ยไม่มืดโอเคบ๊ายบายฝากติดตามด้วยเพื่อติดตามวันตรุษจีนนะครับบาย